สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านตามที่ผมได้บอกเอาไว้นะภาวนาจะฝนตกหนักนะ เอฟ ซี คือฝนตกหนักได้แต่อย่านานนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ เพราะว่าถ้าเกิดฝนตกหนักแล้วนานด้วยเนี่ยมันจะเกิดปัญหาน้ำล้นสระนะท่านผู้ชมทุกท่านว่าตอนนี้มันก็ เลยขอบสระมาแล้วหน่อยนึงแล้วนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ อ่ะ <coughs> ไปเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศวันนี้บอกตรงๆว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา พอสมควรนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เงียบเหงามากวันนี้นะครับ หลังจากนะท่านผู้ชม นะครับ หลังจากเมื่อวานมี งานเนาะคึกคักคึกครื้นนะครับ พอมาวันนี้นะครับเป็นอะไรที่แบบเงียบเหงาเนาะพี่อดิศรว่าไง
ครับผม เงียบมากเลยครับ
วันนี้กับเมื่อวานช่างต่างกันเนาะ
ใช่ต่างกันมาก
เมื่อวานเวลาเวลาเท่ากันกับอันนี้เราจะเห็นคนมาเด้าอยู่ตรงนี้
ใช่
งอกงอกแงกอยู่
ใช่
นะครับอื
มันเงียบมากเลย
ม
เอฟ ซี วันนี้นะฮะ
มันเงียบแล้วก็เหงามาก
เมื่อวานนี้เรายังเต้นกันอยู่สนุกสนุกเลยแอดไน
ใช่
แล้ววันนี้ คือคุณลุงมีภารกิจเนาะไปส่งคุณมิยุกิ
ใช่
แล้วก็น่าจะเดินทางกลับไปที่กกอกด้วย
อืม
อ่า ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาวันนี้เลยหรือเปล่านะฮะ
มันก็เลยเงียบ ครับผม
จะมีเซอร์ไพรส์ช่างพงหรือเปล่านะฮะเพราะวันเกิดช่างพงนะฮะ
อ๋อ วันนี้วันเกิดช่างพง
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะฮะนะ
ครับ
แต่ว่าพวกเราก็ happy birthday ไปแล้วล่ะ อยู่ตรงนี้นะฮะนะ
ครับ
ก็ตอนนี้เหมือนพวกเราเอ่อ
ก็รอดูเนาะ
ดูดูแลพื้นที่เนาะ รอคุณลุงเนาะ
ใช่
นะ
ก่อนก่อนที่ลุงจะไปอ่ะลุงบอกว่าให้เอาเต็นท์เก็บไปเอาไปคืนอะไรให้มันเรียบร้อยแต่ปัญหาที่สอบถามมาเนี่ยก็คือ
อืม อืม
เต็นท์เนี่ย
ครับ
คนที่เขามีกุญแจถืออะไรนะเขาเรียกว่าห้องเก็บเต็นท์บ่
อืม
เอ่อ ศาลาที่เขาใช้เปิดปิดเปิดนะ
ครับ
กุญแจมันไม่ได้อยู่กับคนผู้ใหญ่บ้านหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะ
อืม
เออ มันก็ประสานงานไปแล้วล่ะนะครับ
ครับผม
อืมถามพี่เอ็นบอกว่ารอก่อนรอทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบอกว่าเออเอาเต็นท์มาได้นะมีกุญแจเปิดแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยเอาไป
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่า อ่า เรายังได้อาศัย เต็นท์นี้ เพราะว่าฝนตกเมื่อกี้ฝนตกหนักมาก
ใช่
ถ้าไม่มีเต็นท์นี้นะครับ เอฟ ซี ถ้าแอดไนท์พากันเก็บก่อนแล้ว เราไม่มีที่อยู่เลยครับ เมื่อกี้
ใช่
นะจะสังเกตในคลิปได้ว่าเราไม่มีที่อยู่เลยนะก็ถ้าเกิดอ่ามีอ่ารถพ่อผู้ใหญ่หรือพ่อผู้ใหญ่มาค่อยเก็บลงมันเก็บแป๊บเดียว
ใช่
อ่าเต็นท์อันนี้นะ แต่วันที่เพื่อนเอามาก็เพื่อนเอาชาวบ้านขนมาเนาะ
อืม
นะซึ่งเราขนลงจากรถเนาะเป็นรถของอ่าทาง
ใช่ครับ
อ่าหมู่ห้าเนาะ จำปาดงนะครับนะ ของเราจะเป็นหมู่หกนะจำปาดงเหนือนะครับ
อืมนี่ไงหมู่ห้านะท่านผู้ชมทุกท่านโอ
ห่างจากเราประมาณสี่กิโลครับนะประมาณสี่กิโลนะฮะ
้ ก็
ก็
วันนี้เราก็อยู่มะเมาะแม่แม่แถวนี้เนาะ
ใช่ครับ
ไม่มีอะไร เป็นพิเศษวันนี้ก็เงียบเหงานะพอลุงไม่อยู่ก็เงียบแบบนี้เนาะ
เงียบเงียบนะ
เออเงียบมากเลย
กิจกรรมแต่ว่ามีกิจกรรม ก็มีแค่บ้านพี่มีเดย์ที่ช่างก็กำลังลุยงานกันอยู่นะครับ เอฟซี
วันนี้ที่มีทำมีความเคลื่อนไหวก็บ้านของพี่หนึ่ง
ใช่
ห้องน้ำดิ
ใช่ห้องบ้านและห้องน้ำไงผมเรียกรวมกัน
เออ นี่นะ
บ้านและห้องน้ำ
แค่นี้นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยเนาะ
ใช่เงียบ
จะจะเป็นเงียบๆเงาๆเออ
จุดจุดเออนี่ก็คือเงียบมากนะ เพราะว่าตอนนี้พี่ๆเราเขาก็ทยอยกลับเอ่อออกไปนะ
พี่น้อง YouTube ของเราก็
อ่ากลับออกไปพักกัน
พักผ่อนเนาะวันนี้วันพักผ่อน
ใช่ครับนะอีกไม่กี่วันก็จะได้พักอีกแล้วนะ
เพราะว่า ฮะ
คุณรู้หรือรู้หรือยัง
ทำไมเอ่ย
เอ้าก็วันเสาร์นี้วันพระไง
โอ้จะได้พักยาว
อ่าฉะนั้น จะมีเวลาหยุดหยุดยาวไม่วันนี้พรุ่งนี้ อ่าถ้าจะทำก็มีเวลาทำแค่พรุ่งนี้นะครับนะวันเสาร์ก็พักผ่อนืกันอีกนะครับ
อืม อ ม พักผ่อน
ก็เป็น อ่า
ครับผมก็
ยาว
พักผ่อนนะถือว่าเป็นการพักผ่อนแล้วกันนะวันพระเราก็งด
ครับ อืม
นะ
งดกิจกรรมที่เป็นเสียงดัง
ใช่ ใช่
ก็จะอยู่มะๆแม่ๆอาจจะถ่ายอัปเดตนะดูแอดในโพธินะอัปเดตให้ดูนะครับนะ
ครับผม
ส่วนกิจกรรมหนักๆก็ไม่ค่อยมีอะไรนะวันพระเนาะ
ใช่
อ่าส่วนเอ้ยตัวแต่ปกติวันพระอ่านางรำจากอ่าห้วยน้ำเที่ยงจะมาที่นี่นี่นา
น่าจะประมาณนั้นน่าจะมีนางรำ
โอ้ยถ้า ถ้าแอดในอยู่เราก็จะได้ดูจากแอดในเพราะแอดอดิศรก็กลับบ้านทุกวันก่อนวันพระนะ
อ๋
ผมผมจะกลับบ้านก่อนวันพระเพราะว่าวันพระผมใส่บาตรแล้วผมเสร็จภารกิจผมก็มา
อ อืม
นะช่วงช่วงบ่ายช่วงเย็นนะฮะนะ
โอ้ครับผม
ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับฝากชมคลิปย้อนหลังให้พวกเราทุกคนนะฮะ
เนาะ
ช่วงนี้ก็มันไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรนอกจากตรงนี้นะครับ
เออ
เอฟ ซี
เดี๋ยวว่างๆผมจะพาไปท่องดูสถานที่
ครับ
เนาะจริงๆสถานที่ตรงนี้เหมาะกับการจอดลานเครื่องบินเนาะ
โอ้โหแอดไน
มันมันกว้าง
ลานบินแล้วนะ
อ่ามันกว้างมากเลย นะดูนะท่านผู้ชมทุกท่านโอ้ยสถานที่กว้างขวาง นะ
ข้างหน้าเมื่อวานแอดไนว่าจอดได้กี่ร้อยเมื่อวาน
โอ้ย
ไม่เต็มนะไม่เต็ม
เมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่รถเยอะที่สุด
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เต็ม
ไม่เต็มแต่คนเยอะมาก
ใช่
เขามาเต้นรถแห่กันอยู่ตรงนี้
ใช่ว่าง่ายๆถ้าเราอยากจะ ให้คนมาเยอะๆเอารถแห่
ใช่
นะ
อ่า
ถ้าเอารถแห่ยังไงก็มีคนเยอะ
เอาคันนี้ไปติดเครื่องเสียง
ต้อง
ฮะ
คันนี้ไปติดเครื่องเสียง
อืมรถ
ได้เหมือนกัน
รถแห่นี่รู้สึกว่าวัยรุ่นเขาจะฮิตเนาะ
ใช่
เขาชอบเพราะว่ามันเป็น เป็นเวทีเคลื่อนที่เนาะ
อืม
อืม
เป็นเวทีที่เคลื่อนที่
ครับผม
มันไม่ได้มันไม่ได้ใหญ่มากอย่างเงี้ย
ถูกอ่าบ่าวเมฆมานะ
แล้วก็พื้นที่น่ะ พื้นที่มันก็ จะเล็กแค่ไหนมันก็สามารถเดินได้สะดวกนะ
ครับผม
บางทีที่ไปก กับกับงานเขาเนี่ยเขาจะล้อมสังกะสีแล้วมันจะเข้าลำบากอย่างเงี้ยนะเสียค่าบัตรค่าอะไรเนี่ย
อืม
ครับ
แต่นี่มันสะดวกสบายไง
ใช่ใช่
เข้ามาแล้วก็ออกเดินเข้าเดินออกได้สบาย บางทีที่เขาจ้างไปแห่เนี่ยรถก็เคลื่อนไปเรื่อยคนก็ได้เดินเต้นๆไปด้วย มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
เขาก็อาจจะชอบแบบนี้เนาะ
อืม
อืม รู้สึกว่าได้ยินข่าวว่าแถวนี้มันไม่มีกิจกรรมตั้งแต่โควิดแล้ว มันก็เลยเงียบๆ พอเมื่อวานนี้มันมีดนตรี ก็เลยพี่น้องประชาชน อ่า ชาวบ้านใกล้เคียงก็เลยมาร่วมงานเยอะ
ใช่
อ่าเมื่อวานนี้มี เอฟ ซี มาดูคลิปย้อนหลังให้แอดอดิศรนะ ชอบแอดไนเต้นสักพันพันห้าร้อยคนนะฮะ
ไหนไหนเต้นแบบไหน ลอง
นะฮะ
ฮะ
ผมไม่เห็นวันนั้นอ่ะ
เมื่อวานนี้แอดไนเต้นมันมากนะ เต้นจนลืมพกตังมาแจกทิปให้กับนักร้องนะฮะ
รี replay ได้ไหม
เมื่อวานอาจจะไม่ใช่ผม
เออ
อาจจะเป็นอีกคนหนึ่ง
เออ ฮะ
โอ้เหมือนกันโอ้ก็บอกว่ามีฝาแฝดมา
โอ้มีฝาแฝดแล้วเมื่อวานเนี่ย
ใช่
โอ้โห
เมื่อวานผมไม่ได้มา ผมมาผมก็ไม่ได้เต้น
ฝาแฝด
อาจจะคนละคนกัน
โอ
ผม้ว่าน่าจะเมา
ฝาแฝดแอดไนนะฮะเมื่อวาน
เมาคลิปอะ
เป็นไปได้ เมื่อวานอาจจะเมาคลิป
เมา
ใช่ไหม โอ้โห
ใช่ ว่าเมื่อวานเป็นวันที่ เอ่อ ทำลายสถิติ
ทำลายสถิติ
ใช่
เรื่อง
ลงคลิป
ลงคลิปกี่ร้อย
ใช่ ไม่ถึงร้อย
โอ้ย
อะไรไม่ถึงร้อย
แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด
แปดสิบหก
แปดสิบหกแปดสิบเจ็ดโดยประมาณ
โอ้
ใช
อื่
แปดสิบหกคลิปนะครับ
ม
ใช่
ถึง ถึงเหรอ ป๊าด
ผมก็สถิติเหมือนกันยี่สิบยี่สิบกว่าเนี่ย
รวมอ่า
เออ ยี่สิบกว่า
ถ้า ถ้านับ
สถิติผมแล้วยี่สิบกว่าเนี่ย
<laughs>
ยังมีอีกสองคลิปที่ยังลงไม่หมด มันติดลิขสิทธิ์ก็เลยเก็บไว้ใส่ดนตรีอื่น
อ๋อ
เอาไว้ก่อน
เอาเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปลงมัน
ใช่ ไอ้สองตัวนี้ลิขสิทธิ์มันแรงก็เลยเอาไว้ก่อน
เออ ไปแก้ก่อน เอาเพลงอื่นใส่แทน
อ่า ใช่ แต่ตัวอื่นแบ่งรายได้ยังพอไหวอยู่
ไม่พี่นายก็ร้องเพลงตัวเองลงไปด้วย
เออพี่ชิดบอกว่าไม่ต้องลบนะ
อืม
เอาเพลงอื่นทับเลย เปิดเพลงอื่นทับ
ใช่
เออ
นั่นแหละ
ของผมรู้สึกจะโดนไปห้า ยังยังต่ำห้า <laughs> แดงๆ ผมไปตามลบอยู่เมื่อเช้า
แดงเหรอ ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งรายได้ ไม่ ไม่มีปัญหา
ไม่ อันนี้ไม่แบ่งรายได้เลยโดนแบบไม่ให้สร้างเลย
มัน
อ่า
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
มันจะมีบางบางเพลง
บางทีถ่ายคล้ายกันเงี้ยนะ
อ่า
มันอาจจะไปโดนไปติดอะไรหรือเปล่าเงี้ย
อืม
บางทีอาจจะเป็นโดนควันโดนอะไรสักอย่าง
อืม
อืม
โดนโดน แต่ก็ตามแก้เอาไม่ได้ลบ
อ่ะก็ประมาณนี้ใช่
ไม่ได้ลบ ตามแก้เอา หรือไม่งั้นก็ปิดเสียงช่วงที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์เพลงนั้นเลย
อ๋อ
อ่า ก็ไปแก้เอา แต่ต้องใช้ ไวไฟ แรงๆนะ เน็ตมือถือเราทำไม่ได้
อืม ทำไมอ่ะ
อยู่ที่บ้านมีไวไฟ
มัน ไม่ ไปหาร้านแถวนี้แหละ เออ ร้านอาหาร
อืม
ร้านกับข้าว ร้านลูกชิ้น แอดไน
ไม่ใช่มันทำไม่ได้เดี๋ยวมันช้า
ใช่ มันช้า มันต้องมันช้าถ้าเราจะไปแก้
อ่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ
เหมือนกัน ถ้าผมมีคลิปผมไปลงอยู่บ้านผมก็